มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอม จะรอให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะบอกว่า A Day Place และทีมงานจาก Media Planner ซึ่งทำการตลาดให้ A Day Place นะคะ มีความตั้งใจที่อยากทำให้ทุกท่าน ได้มีความสุขจากที่นี่นะคะ งั้นก็เชิญชมการแสดงต่อไปได้เลยค่ะ ลูกชายแคทค่ะ อเดค่ะ
แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย ก็จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอม จะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ในวันที่เธอไม่มีใคร ในวันที่โลกนั้นเปลี่ยนไป ในวันนั้น
โจป้องนูโวนะคะ ซึ่งวันที่ สิบหก มีนานี้นะคะ ใครอยากสนใจไปมั่งคะ มีสามใบ <laughs> เชิญขึ้นหน้าเวทีค่ะ เชิญค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงสำหรับผู้ที่จะรับบัตรคอนเสิร์ตจูก้องสามใบนะคะฟรีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกิ๊กค่ะ
คุณกิ๊กนะคะ มาจากที่ไหนคะ
เป็นคนระยอง
คนระยองนะคะ พูดถึง a day ณวันนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะ เราจะได้รับบัตรคอนเสิร์ตของเรา ถ้าถูกใจสุดๆ อาจจะได้หลายใบ
โอเค ตอนแรกตอนแรกได้ยินชื่ออเดจากเพื่อนที่ทำงานนะคะ ก็ ก็ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ รีสอร์ทที่ไหนทำไมมันเปิดแถวแกลง ยังเอ่อจินตนาการไม่ออก แต่พอมาเห็นแล้วรู้สึกว่าเออเป็นรีสอร์ทรุ่นใหม่ เป็นแนวใหม่ เป็น เป็นสถานที่ที่โอเคเราน่าน่ามาใช้ ใช้ชีวิตใช้เวลาพักผ่อนนะคะ ดูแล้ว จะพูดยังไงดี เอ่อรุ่นใหม่ง่ายๆแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรับบัตรกับคุณโอนะคะ ลง โอเคงั้นขอเชิญชมการแสดงต่อไปขอบพระคุณค่ะ
จริงๆมันพูดเป็นคำพูด แต่ละคน มองเห็นพูด
ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับให้กับน้อง Image The Voice
Guess it's true, I'm not good at a one night stand. But I still need love, 'cause I'm just human. These nights never seem to go to plans. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look, gain some self-control. Oh, deep down I know this never works. But you come lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. The words I love so well. Every shadow, every word still shines. Every shing-a-ling-a-ling that they're starting to Sing so fine. When they get to the part when he's breaking her heart, it could really make me cry, just like before. It's yesterday once more. Looking back on it now, it was a year gone by, and the good times that I had words, those old melodies still sound so good to me as they melt away. Every shadow, every word still shines. Every shing-a-ling-a-ling that they're starting to sing so fine. When they get to the part when he's breaking her heart, it could really make me cry, just like before. It's yesterday once more. Every shadow, every word still shines. Every shing-a-ling-a-ling that they're starting to sing so fine. Every shadow. ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน เราก็มีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิม แต่ไม่มีวี่แวว เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉัน ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ให้เธอสัมผัสความ คิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่ฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ค่ะมีควันด้วยตกใจหมดเลย
ผมเชื่อว่าคนที่ตกใจสุดคือมือกลองผมนะครับ อิ่มเลยฮะ
ค่ะก็ นอกจากวันนี้จะมีจะอากาศเย็นจะมีควันมีฟองดูแล้วก็ And then the cold came, the dark days when fear crept in my mind. You gave me all your love and all I gave you was goodbye. So this is me swallowing my pride, standing in front of you, saying I'm sorry for that night. And I go back to December all the time. It turns out freedom ain't nothing but missing you, wishing I realized what I had when you were mine. I go back to December, turn around, make it all right. I go back to December all the time. I miss your tan skin, your sweet smile, so good to me, so right. And now you held me in your arms that September night, first time you ever saw me cry. Maybe it's wishful thinking, probably mindless dreaming. But if we loved again, I swear I'd love you right. I go back in time and change it, but I can't. So if the chain is on your door, I understand. So this is me swallowing my pride, standing in front of you, saying I'm sorry for that night. And I go back to December. It turns out freedom ain't nothing but missing you, wishing I realized ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอม จะรอให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนเข้ามาชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเรามีเธอเป็นจุดหมาย อยากจะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันฉันรักก็พร้อม หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม จะรอให้ฉัน หยุดหัวใจ จะรอให้ฉันนั้นต้องเดินและหายไป ได้ยินไหม มีคนตอบ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก โอเค
เดี๋ยวอีเมลขอเบรกแป๊บนึงนะครับ
หนู หนูว่าหนูเลิกพูดดีกว่าร้องดีกว่าค่ะ Nice to meet you where you've been. I can show you incredible things. Magic, madness, heaven sin. Saw you there and I thought, oh my God, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game, wanna play. New money, Didn't I? I can reach you like a magazine. Ain't it funny? Rumors fly, and I know you heard about me. So hey, let's be friends. I'm dying to see how this one's end. Grab your passport.
น้องอิมเมจรูดแหวนไปแล้วนะครับสามวงนะครับ
จุจุ ค่ะ
เข้าเพลงนี้ไหม
เข้าก็ได้ เมื่อกี้ขอร้องให้มายืนแล้ว
เขาให้ไปนั่งเหรอครับ
นี่ก็เดี๋ยวอย่าทำโหขัดวิวเลยอะ เอาใหม่เลย เมื่อกี้ได้ไหมอ่ะขอร้องขอร้องให้มายืนค่ะ นี่ ขอร้องให้มารักไง โปรดส่งใครมารักฉันที จะต้องเหงากัน อีกนานไหม คอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไปรักใคร แต่เขาสุดท้าย ไปจริงๆแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ดีนะคะ ต้องรีบกลับไปสอบค่ะ